ก็ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ที่มาถามในเราอ่ะ
ความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการโหวตนายก
อะไรนะ
ความชัดเจนเรื่องการโหวตนายกค่ะวันนี้ได้มีการพูดคุยกับ
ถาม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 เลขาดู
ค่ะวันนี้ล่าสุดท่านนายกนายกประกาศวางมือทางการเมือง
นายกบิ๊กตู่อะค่ะลาออกเอ่อประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้วอะค่ะ
ก็ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ที่มาถามในเราอ่ะ
หมายถึงว่าได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยกันเลยวันนี้ไม่เจอกันเนี่ย
แล้วก่อนที่ลุงป้อมจะไอ้ก่อนที่ลุงตู่จะมาได้ปรึกษาไหมคะว่าจะลาออก
แต่เขาบอกว่าเป็นการลาออกเพื่อเพื่อเพื่อ
เพื่อเปิดทางเปิดทางรัฐบาล
ป้อมป้อมได้ยินข่าวแบบนี้แล้วตกใจไหมครับ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตอย่างนี้มันก็เป็นสัญญาณว่าท่านก็มีโอกาสจะมาเป็นนายกนะคะการที่ลุงตู่ยอมถอยเพื่อทำให้ก้าวต่อได้อะค่ะ
เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับนะครับเอ่อแล้วก็ทุกอย่างก็จะยุติในที่ประชุมใหญ่ ของพรรคนะครับเมื่อถึงเวลา มันก็เป็นวิถีประชาธิปไตยในพรรค ที่ที่ก็คงจะต้องเอ่อ เมื่อมีผู้ สมัครเกินกว่าหนึ่งคนก็มีการแข่งขันกันก็เป็นมาตลอดนะครับหลายยุคหลายสมัยที่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าพรรคไม่ได้มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของที่จะไปชี้ได้ว่าจะต้องให้คนโน้นคนนี้มีตำแหน่งอะไรอย่างไรทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับมติพรรค
ส่วนใหญ่ก็แข่งกันอยู่แล้วพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย น้อยน้อยครั้งมากที่จะตกลงกัน และและก็ไม่มีการเลือกตั้งส่วนใหญ่ก็เลือกตั้งเสมอและก็เลือกตั้งเขาหยุดครับทุกฝ่ายทั้ง ฝ่ายไม่ได้รับการเลือกตั้งก็มาร่วมมือกันส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แต่ก็มีบาง บางบางครั้งเหมือนกันที่ส่วนส่วนหนึ่งก็แยกตัวออกไปนะครับแต่ว่าหลักใหญ่ก็ อยู่เช่นนี้นะครับ และก็ข้อบังคับก็เป็นเรื่องที่ต้องควรปฏิบัติอยู่แล้วนะครับวันที่สิบสองมีการประชุมกรรมการบริหารนะครับเพื่อกำหนดว่า จะเลือกไปในวันไหน
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ